ชีวิตที่พังอาจจะเริ่มต้นจากจานใบเดียวที่ไม่ได้ล้างก็ได้นะครับ ทฤษฎีหน้าต่างแตก The Window Theory ครับ กับการกู้คืนชีวิตที่หลุดวงโคจรครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพี่โออีกครั้งนะครับ ทุกวันตอน 7 โมงเช้ากับ 10 Minute Podcast นะครับ วันนี้พี่มีคำถามง่ายๆครับ ลองมองไปรอบๆตัวเธอตอนนี้ดูสิครับ มีจานที่กินเสร็จแล้วยังไม่ได้ล้างไหมครับ มีเสื้อผ้าที่กองพะเนินอยู่บนเก้าอี้ไหม หรือบนหน้าจอคอมมีไฟล์วางรกเต็มไปหมดจนหาอะไรไม่เจอหรือเปล่า หลายคนบอกว่าโธ่พี่เรื่องเล็กน้อยนะเอาเวลาไปโฟกัสงานใหญ่ๆดีกว่า คนอัจฉริยะเขาไม่มานั่งเก็บห้องหรอก ข้ออ้างยอดฮิตเลยครับ แต่พี่จะบอกความจริงที่น่ากลัวให้ฟังครับ ในฐานะวิศวกรที่เข้าใจเรื่องระบบ ความหายนะครั้งใหญ่มักเริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่ถูกละเลยครับ ตึกถล่มเริ่มต้นจากรอยร้าวเล็กๆ ชีวิตที่พังเริ่มต้นจากวินัยเล็กๆ ที่หย่อนยานครับ จานใบเดียวที่แช่ไว้ในอ่างมันส่งสัญญาณบางอย่างไปบอกจิตใต้สำนึกของเธอว่าช่างมันเถอะ no one cares และเมื่อคำว่าช่างมันเถอะมันฝังลงไปในใจของเรา มันจะลามไปเรื่อยๆกับเรื่องอื่นครับ จากไม่ล้างจาน ลามไปไม่ส่งงาน ลามไปไม่ดูแลสุขภาพ ลามไปปล่อยให้ชีวิตล้มเหลว วันนี้พี่จะพามาดูทฤษฎีระดับโลกครับ ที่พิสูจน์แล้วว่าถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตเนี่ย ต้องเริ่มต้นจากการเก็บที่นอนครับ ย้อนกลับไปปีช่วง 1980 ครับ ที่เมืองนิวยอร์กอเมริกาครับ ไม่ใช่เมืองที่ศิวิไลเหมือนวันนี้นะครับ โดยเฉพาะว่ารถไฟใต้ดิน มันคือนรกบนดินเลยครับ สกปรก เต็มไปด้วยขยะ กลิ่นเหม็น และที่สำคัญคืออาชญากรรมสูงมากครับ มีการปล้นฆ่าข่มขืนเกิดขึ้นทุกวันจนคนไม่กล้าขึ้น ตำรวจพยายามจับโจรครับ พยายามไล่จับคดีใหญ่ๆ ฆาตกรรมปล้นจี้แต่จับเท่าไหร่ก็ไม่หมดเลยครับ ยิ่งจับอาชญากรรมยิ่งเพิ่มขึ้นครับ จนกระทั่งมีการเปลี่ยนแนวคิดโดยเอาทฤษฎีหน้าต่างแตก Broken Windows Theory มาใช้ครับ ทฤษฎีนี้บอกว่าถ้ามีตึกหลังหนึ่งหน้าต่างแตกไปบานหนึ่งแล้วไม่มีใครมาซ่อม อีกไม่นานหน้าต่างบานที่เหลือมันจะถูกทุบจนแตกหมดครับ ตึกนั้นจะกลายเป็นแหล่งมั่วสุมในทันที เพราะหน้าต่างที่แตกมันส่งสัญญาณว่าที่นี่ไม่มีกฎระเบียบ ใครจะทำอะไรก็ได้ ผู้บริหารรถไฟใต้ดินคนใหม่ครับ เดวิดกันส์ในตอนนั้นนะครับ ตัดสินใจทำสิ่งที่ทุกคนงงครับ เขาไม่ไปไล่จับโจรปล้นฆ่าก่อนครับ แต่เขาสั่งให้ล้างกราฟฟิตี้ครับ ไอ้รอยพ่นสีครับ บนขบวนรถไฟใต้ดินทุกอันทุกกำแพงให้สะอาดเอี่ยมเลยครับ ถ้าขบวนไหนกำแพงไหนมีรอยพ่นสีนะครับ ห้ามเอาออกมาวิ่งเด็ดขาดเลยครับ โดยเฉพาะรถไฟ ต้องล้างให้เสร็จก่อนครับ แล้วตำรวจนะครับ ก็เริ่มจับคนที่ทำผิดเล็กน้อย เช่น คนกระโดดข้ามที่กั้น ไม่จ่ายค่าตั๋ว คนด่ากันเช็ดทั้งเมืองเลยครับ ว่าโจรฆ่าคนตายทำไมไม่มาจับ มาจับอะไรกับคนพ่นสี แต่ผลลัพธ์มันเหลือเชื่อเลยครับ พอรถไฟสะอาด พอกระโดดข้ามที่กั้นไม่ได้ สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปครับ มันส่งสัญญาณใหม่ว่าที่นี่มีระเบียบนะ คุณจะมาทำอะไรเละเทะไม่ได้ พวกโจรเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะก่อเหตุครับ ภายในไม่กี่ปีอาชญากรรมร้ายแรงในนิวยอร์กลดลงอย่างฮวบฮาบ กลายเป็นหนึ่งในเมืองที่ปลอดภัยที่สุด เรื่องนี้สอนอะไรเราครับ มันสอนว่าสภาพแวดล้อมกำหนดพฤติกรรมครับ ถ้าเธอปล่อยให้ห้องรก เธอปล่อยให้ชีวิตมีหน้าต่างแตก เธอกำลังเชื้อเชิญความขี้เกียจ ความล้มเหลว และพลังงานลบให้เข้ามาทำร้ายเธอได้ถึงในห้องนอนครับ ในทางฟิสิกส์ครับ มีกฎข้อ 2 ของเทอร์โมไดนามิกส์เรื่อง entropy ครับ หรือความไร้ระเบียบ กฎนี้บอกว่าทุกสิ่งในจักรวาลมีแนวโน้มที่จะเสื่อมสลายและยุ่งเหยิงขึ้นเรื่อยๆตามธรรมชาติครับ ห้องถ้าไม่เก็บมันจะรกเองครับ เหล็กทิ้งไว้มันจะเป็นสนิมครับ ความสัมพันธ์ถ้าไม่เติมความหวานมันจะจืดจางครับ ชีวิตถ้าไม่บริหารมันจะเละเทะครับ การที่ทำให้สิ่งต่างๆมันเป็นระเบียบครับ เราต้องใส่พลังงานเข้าไปต้าน entropy ครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการมีวินัยถึงเหนื่อยครับ เพราะเรากำลังสู้กับกฎของจักรวาลครับ แต่ในทางจิตใต้สำนึกนะครับ เมื่อเธอเดินเข้าห้องที่รกเลอะเทอะ สมองเธอจะประมวลผลทันทีว่าฉันคุมอะไรไม่ได้เลย คอร์ติซอลหรือฮอร์โมนเครียดนะครับ จะหลั่งออกมาแบบเงียบๆทำให้เธอกระวนกระวาย สมาธิสั้น แล้วพอเธอรู้สึกว่าคุมห้องตัวเองไม่ได้ เธอก็จะรู้สึกว่าคุมงานไม่ได้ คุมการเงินไม่ได้ คุมชีวิตไม่ได้ มันคือ butterfly effect ครับ ที่เริ่มจากถุงเท้าข้างเดียวที่ทิ้งเรี่ยราดครับ ถ้าตอนนี้ชีวิตของเธอกำลังยุ่งเหยิง รู้สึกหลุดวงโคจร อย่าเพิ่งไปตั้งเป้าหมายใหญ่ๆครับ ฉันจะรวย100 ล้าน หรือฉันจะเปลี่ยนนิสัยทั้งหมด ใจเย็นครับ มันยากเกินไป เดี๋ยวเธอก็จะล้มเลิกครับ ให้เริ่มจากซ่อมหน้าต่างแตกที่ใกล้ตัวที่สุดก่อนครับ ใช้กฎ make your bed เก็บที่นอนครับ ตื่นมาปุ๊บ สิ่งแรกที่ทำคือ เก็บที่นอนให้ตึงเปรี้ยทำไม ชัยชนะแรกของวัน first victory ครับ เธอทำภารกิจแรกสำเร็จแล้วครับ สมองจะหลั่งโดพามีนนิดนึงครับทำให้เธอมีแรงไปทำภารกิจต่อไปครับ เรื่องที่2ครับ อำนาจควบคุมครับ ไม่ว่าวันนี้เธอจะเจอเรื่องแย่แค่ไหนครับ อย่างน้อยเธอก็ควบคุมที่นอนของเธอได้ และกลับมาเป็นเตียงที่น่านอนครับ และสิ่งที่3ครับ เปลี่ยนสัญญาณครับ เธอกำลังบอกจักรวาลว่าฉันเป็นคนมีระเบียบครับ ต้องทำแบบนี้ดูนะครับ ล้างจานทันทีที่กินเสร็จ เช็ดโต๊ะทำงานให้โล่งก่อนเริ่มทำงาน ลบไฟล์ขยะในหน้าเดสก์ท็อป ทิ้งของที่ไม่ใช้ นี่ไม่ใช่การทำความสะอาดครับ แต่มันคือการกู้คืนอำนาจในการปกครองชีวิตของตัวเองกลับมา สุดท้ายครับ พี่อยากฝากประโยคทองคำไว้ How you do anything is how you do everything วิธีที่คุณทำเรื่องเล็กๆ คือวิธีที่คุณทำทุกเรื่องในชีวิต ถ้าเธอละเลยจานที่สกปรก เธอก็จะละเลยรายละเอียดในงาน ถ้าเธอผัดวันประกันพรุ่ง เรื่องเก็บห้อง เธอก็จะผัดวันประกันพรุ่งเรื่องความฝัน อย่ารอให้ชีวิตพร้อมครับ แล้วค่อยจัดระเบียบ แต่จงจัดระเบียบเพื่อให้ชีวิตพร้อมรับสิ่งดีๆ วันนี้พี่ขอการบ้านง่ายๆข้อเดียว หลังจากฟังคลิปนี้จบ วางมือถือครับ แล้วลุกไปเก็บอะไรสักอย่างให้เข้าที่ รองเท้า ขยะบนโต๊ะ อะไรก็ได้ครับ แค่ชิ้นเดียวพอ แล้วสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ รู้สึกโล่งเล็กๆ นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ใครที่ทำแล้วกลับมาพิมพ์บอกพี่หน่อยนะครับว่าซ่อมหน้าต่างแล้ว ขอให้เป็นวันที่สะอาดสว่างสงบ สวัสดีครับ